ต่อกันที่การเสียชีวิตนะครับของนักร้องลูกทุ่งชื่อดังครับคุณสันติ ดวงสว่างนะครับแล้วก็ศพนั้นตั้งบำเพ็ญอยู่ที่วัดมูลจินดารามในอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับญาติๆก็จัดพิธีนะครับเป็นการทำบุญเลี้ยงพระก่อนที่จะเคลื่อนศพจากปทุมธานีครับกลับบ้านเกิดที่จังหวัดพิจิตรนะครับ โดยพี่สาวของคุณสันติก็คือคุณวิภาผู้ทองเนี่ยบอกเอาไว้ว่าคุณสันติเนี่ยนะฮะได้ขอร้องอยากจะกลับบ้านครับคิดถึงบ้านที่จังหวัดพิจิตรก็กำลังเคลื่อนศพนะครับไปตั้งอยู่ที่วัดท่าค้อตำบลท่าเยี่ยมอำเภอสากเหล็กจังหวัดพิจิตรนะครับโดยมีการตั้งบำเพ็ญกุศลเอาไว้4 คืนด้วยกันแล้วจากนั้นจะเก็บศพเอาไว้100 วันครับ เพื่อให้บรรดาญาติสนิทแล้วก็แฟนเพลงนะครับได้มาเคารพและก็ไว้อาลัยกับการจากไปของคุณสันติเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะมีการทำพิธีฌาปนกิจครับ
สวดต่อให้ครบ9 วันค่ะ แล้วก็เอาศพไว้100 วัน เพื่อให้แฟนคลับเขามาไหว้มั่งอะไรมั่งมาหาอะไรเงี้ย
แฟนคลับมาเยอะไหมพี่
เยอะมาก เต็มเลยอะ น้องเมื่อคืนเยอะมากนะเดินกันคุยผ่านกันเต็มนะเยอะแยะเยอะมาก
แล้วอยากแบบขอบคุณแฟนเพลงคุณสันติหรือว่า
ก็ขอบคุณมากค่ะที่ดูแลกันมาตลอดนะ